ไป10 มือนึงปอด ปอด โอ้ลูกมานี่มานี่มานี่
สี่ทุ่มแล้วดิ
ปอด คือตัวใหญ่แล้วจ้ะ ครับสวัสดีจากประเทศไทยครับทุกคนไทยแลนด์โอ้ไทยแลนด์คือห่อนใช่ปะ อยู่นู่นติดลบ7ติดลบ10มานี่20ร้อนมากเลยนะ แต่ว่าอากาศกำลังดีครับถึงบ้านแล้วครับหลังจากที่ผมหายไปประมาณ 8-90 วันนะครับทุกคน <laughs> พอเที่ยแล้วโอ้ยหมาจะเป็นลืมหนาผมเดี๋ยวละพันนี่เดี๋ยวแป๊บนึงฮึบ อึ๊บ
เอาใบเตยใบเตย
โอ้ยบ่มีผู้ใดมาต้อนรับเลย มาบ้านนี่ พี่น้อง พอดแล้วขนมมีขนมหมามาฝากด้วยนะพุ่นไอเทียนถือไปแล้วพุ่น มีขนมฝากหมามาฝากแล้วก็ อันนี้ ช็อกโกแลต ป้าหายไปนานมาก คิดฮอดว่าแม่มันไงเหมือนระบบผู้นี่ ไป มานี่เข้าบ้านก่อนเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยคือฮอดหมา เอาบ้านล็อก
เอา
บ้านล็อก เขาบ่ได้
มีกุญแจอยู่
เอาเดี๋ยวมาเปิดบ้านมาก่อนมาเปิดบ้านก่อนเอามาจะไปเปิดบ้านยายงตัวอีกเนาะ
เอา ป้าป้าดถูกสัมภาระเยอะมาก
โอ้ยลืมเข้า โอ้ย ทำไมถนนการจราจรประเทศไทยมันขรุขระอะไรขนาดนี้
มันไม่ใช่อาหารหมาเป็นขนม
เออขนมเรามีขนมมาฝากเอานาบ้านหลังบ้านเฮา หาบ้านละ
ว่า
โอ้ยมันยังนี่ เฮ็ดนะครับสวนเฮียนนี่ไปต่างประเทศแป๊บเดียวนี่
บ้านกลายเป็นชุม
เออบ้านเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
คุณเจ๊แม่งบอกว่าถ้าเจ๊มันไปโดนคุณเจ๊บอกนอนให้เราเด้อ
ไล่ออกจากบ้านที่โอ้ยขี้ทอดเนี่ยประเทศไทยโอ้ยถนนการจราจรประเทศไทยเนี่ยอุ้ยมันเห็นผมแล้วเห็นผมแล้วเห็นผมแล้ว เห็นผมแล้ว อุ้ยเฮาแล้ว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 
เห็นแล้วว่า เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนทุกคนครับ มาแล้ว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 
อีนั่นบ่ได้สนใจไปเท่าทั้งคุณ
ฟังพี่ ลูกสาวผมมุนหาหน้าพิดานโอ้ยกลับมาจากประเทศไทย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้าเตรียมตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไปหาใครไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่บักเขาเจ้ากูอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่เอ้ยอยู่นี่ลูกอยู่นี่โอ้คิดถึงคิดถึงโอ้อยู่นี่โอ้คิดถึง อุ้ยอุ้ยอยู่พี่อยู่นี่อีลิบุย โอ้ยายสาลูก โอ้ครัวพาดแบงคือตัวใหญ่แล้วเถอะวะ ไป10 มือนึงปอด ปอด โอ้ลูกมานี่มานี่มานี่
สี่ทุ่มแล้วดิ
ปอด คือตัวใหญ่แล้วจ้ะ
โจโจโจเข้ามาโจ
พูดนะ ไปเข้าเดียวนึง คือตัวใหญ่แล้วเด้อลูกปลอด ปืดมึงจะสารกระดาษขึ้นก่อนโอ้ยจะสารลูก ปอด ปอด มานี่ดู ปอด อีขว กินแล้วสแต็กนี่เหนียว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 จ้าจุ๊บมาจุ๊บหน่อยมาจุ๊บหน่อย รัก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  รักรักรักไปรอในบ้านนะลูกมีขนมมีขนมมาฝากมีขนมมาฝากไปต่างประเทศมีขนมจากอุดรมาฝากลูก โอ้ยโอ้ย ใช้ลิตาลีนหน่อยนะครั้งหน้าน่ะปากจะได้ความสดชื่น โอเคโอเค บอกให้ใช้ลิตาลีนนะ ป๊อด คือตัวอื่นมันโตแล้วไงแต่ว่า ป๊อด คือตัวใหญ่แล้วเถอะลูก ผมไปจากมือดิผมไป10 มือได้ประมาณเดือนหนึ่ง ป๊อดเขาครัว ปะทู เกินเบอร์มากโตไวมากสำหรับเขาครัว ป๊อด ลูก อึ้ง ป๊อด คือปาดหลายปาดแต่ว่า ให้มันกินยังนี่ย้อนคานิว่ามันบ่นี่ เพราะว่าน้องกินคานิว่าแน่เลยครับน้องก็เลยโตเร็วขนาดนี้เพราะคานิว่าเนี่ยบำรุงขนสุขภาพดีแล้วก็ขนเงางามด้วยให้กินคานิว่าหลายบ่ต้องเบรกคานิว่าเบาลงแน่เด้อห้ามไม่กินคานิว่าหลายเพราะว่ามันโตไวมาก มันจะแข็งแรงสุขภาพพี่น้องทุกคน
จับมาอยู่ความเนี้ยน่ะ
คือเดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวเจ้าเนี่ยเขาไม่โตไปมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็อีลิงกับยายสาเนี่ยน่าจะคงที่แล้วแต่อันนี้แม้โคตร Amazing เลย โอ้ลืมไปบริฮัก กลับมาแล้วนะครับโอ้ย
เอาไปนั่งกิน
เขาสวยไหมเนี่ยอ๋อเขาสวย กลับมาแล้วนะครับทุกคนครับ
อันนี้
ตั้งแต่หมื่นโอ้ค่ะ รักค่ะสวัสดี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 ค่ะประเทศไทยสวัสดีค่ะ ตั้งแต่มืออื่นเป็นต้นไปก็จะคลิปปัจจุบันแล้วจ้าก็จะคลิปปัจจุบันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยก็ ตั้งแต่มืออื่นเป็นต้นไปก็จะคลิปปัจจุบันแล้วเด้อพี่น้องเด้ออันคลิปที่ลงก่อนอันนี้มันเป็นคลิปเก่าไทยทิ้งไว้ตอนมาอยู่ตอนไปต่างประเทศนะครับพี่น้องเข้าครัว เข้าครัว ครัวมานี่เร็วเข้าครัว เข้าครัว ครัว เข้าครัว
กกมือไวๆ
เข้าครัวหามันนี่เอิญมากกับพ่อมาเข้าครัวเอา
ซื้ออีกแล้วอันนั้น
อะไรอาหารหมาคานิบ้าเหรอ
บอ
อย่างนาฬิกา
ข้างนั้นน่ะข้างนั้นซื้ออีกแล้ว
กำไร
ซื้ออีกแล้ว
โอ้ย โอ้ยเจ้ากระจะแมน
มันจะไปล้างมือ
จะยางพันโหลดอย่างซื้อเราเป็นอย่างกำไร
เมียน ได้ไหมมาเลยจักบาทละหันน่ะ
270
ซื้อแม่แม่ยักสองอันดู ได้บ่
ข้าเจ้าเจ๊งแล้วได้แม่ข้าเจ้าบ่ขายแล้วนะ
บ่ขายเก่านี่มาให้แม่กัน270
แม่ยังว่าแม่ใส่บ่คือดอก
บ่คือกูกะสิใส่ พูดแล้ว
โอ้ยก็จะเป็นอย่างพี่ซิน
ได้ซื้อดี
ไอ้นี่กินข้าวยัง
ทำไมหนูน่ารักจังเลยไม่เจอพ่อ น่ารักจังเลยลูก อย่าลืมหน้าเก่งๆแล้วยังอุ้ยน่ารักแท้
ซื้อทำไม
คุณน่ะโอ้หนามีความเป็นปอมขึ้นแล้ว
ขายเหรอ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ที่ในคลิปมันเหรอ
บอกให้ใช้ลิตาลีน
ว่า บ้านเพิ่นบอก
เออเขาห่วงเขาห่วงโอ้แบ่งกันนะลูกแบ่งกันนะโอ้ยมีความสุขได้มาหักคอยโอ้ยแม่เจ้าอยากคุยยังอยากพาหนาพาหลังก็กันยังได้ซีนมีเสียงอีกอยู่เว้ย
ที่นั่นเข้าไทยเลย